ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะเล่าเรื่อง อภินิหารหลวงปู่ไข่ เรื่องเล่าโดยคุณไพฑูรย์พันเชื้องาม วัดบพิตรพิมุข อยู่ปากคลองโอ่งอ่างฝั่งใต้ เดิมชื่อวัดตีนเลนหรือวัดเชิงเลน เป็นวัดโบราณ กรมพระราชวังหลังทรงสถาปนาใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระราชทานนามเปลี่ยนใหม่ว่าวัดบพิตรพิมุข รัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปฏิสังขรณ์ และรัชกาลที่ 5 ทรงปฏิสังขรณ์ด้วย วัดนี้มีพระอาจารย์ที่มีพระเวทมนต์ขลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก การสร้างผู้สร้างเหรียญหลวงปู่ไข่ สร้างเป็นโลหะรูปไข่เนื้อสำริด ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่ไข่นั่งสมาธิ อยู่ตรงกลาง จนจรดส่วนล่างของเหรียญ ตอนบนมีอักษรขอมตัวนูน เขียนตามความโค้งอ่านได้ว่า อินทรปรภิกขุ พุทธสังมินะโมพุทธายะ เหรียญนี้สร้างเมื่อพ.ศ. 2472 จำนวน 108 เหรียญ เหรียญแท้นี้หายากมาก ข้าพเจ้ามีพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าอยู่2 องค์ มีร้อยโทประกอบ สิงหเสนีอยากจะได้พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า โดยจะเอาเหรียญหลวงปู่ไข่มาแลก ข้าพเจ้าตกลงทันที เพราะเป็นเหรียญที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันมหัศจรรย์ จะนำมาห้อยคอให้กับเด็กชายเผด็จ อินสรานุวัฒน์ซึ่งเป็นบุตรชายของข้าพเจ้า อายุได้2 ขวบ แขวนอยู่ที่คอโดยมีสายสร้อยเงินใส่เหรียญปู่ไข่ไว้ วันหนึ่งนางลำจวนซึ่งเป็นเมียข้าพเจ้า ได้นำเสื้อผ้ามาซักที่ท่าน้ำซักที่แพซุง เพราะจังหวัดตากมีแม่น้ำปิง ชาวบ้านร้านตลาดจะซักเสื้อต้องมาซักที่ท่าน้ำเป็นการสะดวก ลำจวนแฟนข้าพเจ้าได้นำผ้ามาซักดังกล่าว และได้นำลูกชายมาด้วยโดยให้นั่งอยู่เบื้องหลัง ทางฝ่ายลำจวนก็ซักฟอกผ้าโดยปล่อยให้ลูกนั่งเล่นขันน้ำอยู่ที่แพซุง บังเอิญขันน้ำ ตกจากแพซุง ลำจวนมัวแต่ซักผ้าอยู่ ลูกชายข้าพเจ้าเอื้อมมือคว้าขันน้ำ และได้ตกน้ำลอยตามขันน้ำไป ทางฝ่ายลำจวนเหลียวมาเห็นลูกตกน้ำแต่ไม่จม ได้ลอยคู่ไปกับขันน้ำทันใดนั้นนางลำจวนก็ตะโกนร้องบอกว่า ช่วยลูกฉันด้วยลูกฉันตกน้ำพร้อมกันนี้ลำจวนก็ได้กระโดดติดตามลูกไป น้ำกำลังไหลลง ลำจวนได้แหวกว่ายมาถึงลูกและได้นำลูกขึ้นฝั่งอย่างอกสั่นขวัญหาย ได้พาลูกขึ้นมาบนบ้าน ด้วยใบหน้าซีดเผือดและได้เล่าเรื่องลูกตกน้ำให้ข้าพเจ้าฟัง ข้าพเจ้าก็บอกว่า อภินิหาร เหรียญหลวงปู่ไข่ คุ้มครองปกป้องรักษาเป็นที่น่าแปลกประหลาดมหัศจรรย์ชาวบ้านแถวถิ่นละแวกใกล้เคียงกันต่างล่ำลือถึงเหรียญของหลวงปู่ไข่ ยังมีเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับแฟนและลูกชายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าและแฟนได้เช่าบ้านเช่าอยู่ ห้องที่อยู่นั้นเป็นห้องแถวปลูกโดยเจ้าของเดียวกันมีอยู่12ห้อง คืนนี้เป็นคืนมหาปลัยกัน เป็นคืน วันที่12มีนาคมพ.ศ. 2475 พระเพลิงซึ่งมีอิทธิฤทธิ์ได้เกิดขึ้นเผาผลาญห้องแถว ตั้งแต่ห้องที่1จนถึงห้องที่5จนถึงห้องที่7ไหม้ไปจนถึงห้องที่12แต่ห้องที่6ซึ่งเป็นห้องของข้าพเจ้านั้นไฟกลับไม่ไหม้ เป็นสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ ครั้งแรก เป็นห้องของเฒ่าแก่ ทรงกิมแซ่ฉัว และเป็นเจ้าของห้องทั้งหมด ที่ร้านขายของเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำมีประกันเพลิงเป็นเงินหลายแสนบาท เฒ่าแก่ ทรงกิม ได้ว่า เจ้านายเพลา สีลูกบวบเป็นคนเผาตึกแถว ค่าจ้างสมัยเงินแพง 1,000 บาทถ้วน ในคืนที่ไฟไหม้เป็นเวลา 24.00 น.นายเพลาผู้รับจ้างได้ใช้ขยะเป็นเชื้อเพลิง และได้เอาน้ำมันเบนซินเทราดแล้วก็จุดไฟเผา บ้านเฒ่าแก่ ส่งกิมซึ่งเป็นห้องแรกไฟก็ลุก ลวดลามวอดวายดังกล่าว ไฟไหม้รวดลามรวดเร็วและมีลมกระโชกพัดโหมกระพือไม่ถึงชั่วโมงบ้านและห้องแถวทั้งหมด พังพินาศสิ้น นายเผาผู้รับจ้างเผาเมื่อเผาเสร็จแล้วก็รีบวิ่งหนีแต่บังเอิญมีคนเห็นตัวใน ตัวเป็นพยานหลายคนตำรวจจึงติดตามจับตัวไว้เพื่อรอส่งอัยการนายเผารับสารภาพตามข้อหานายเผาได้ให้การซัดทอด เฒ่าแก่ส่งกิมเป็นจำเลย ร่วมกันสมคบกับนายเผา มีสิ่งที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์มีอาถรรพ์พิสดาร เป็นปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อ บ้านข้าพเจ้าซึ่งอยู่ตรงกลางเป็นห้องที่6ยังเหลือรอด ที่ไฟไม่ไหม้ มีตำรวจและชาวบ้านมาดูบ้านข้าพเจ้า ลำจวนแฟนข้าพเจ้าบอกตำรวจและชาวบ้าน ว่าที่คอลูกชายมีเหรียญหลวงปู่ไข่ซึ่งได้คุ้มครองรักษาบ้านไม่ให้ไฟไหม้ ทางวงการตำรวจมีความพิศวงสงสัยที่บ้านข้าพเจ้า ไม่ไหม้ไฟ ตำรวจต้องการเรียกข้าพเจ้าพร้อมด้วยแฟนมาสอบสวนที่โรงพักถึงวันเกิดเหตุว่า ลำจวนและลูกอยู่ที่ไหนลำจวนก็ให้ถ้อยคำว่านอนอยู่กับลูกที่บ้านได้ยินเสียง ตะโกนบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้เธอจึงตกใจเห็นแสงไฟ รุ่งโรจน์แล้วเธอก็รีบอุ้มลูกหนีออกจากบริเวณนั้นออก จากที่พักที่ตำบลหนองหลวง ซึ่งเป็นบ้านน้าของเธอตำรวจถาม ถึงข้าพเจ้าลำจวนก็บอกว่าไม่อยู่ไปต่างจังหวัด ไปธุรกิจค้าขาย15 วัน จะกลับวันนี้เป็นวันที่สามีกลับมาพอดี ข้าพเจ้ากลับมาจากต่างจังหวัดพอมาถึงที่บ้าน เห็นบ้านละแวกแถวถิ่นนั้นไฟไหม้หมด เห็นเหลืออยู่บ้านเดียว ซึ่งเป็นบ้านของข้าพเจ้ารอดจากการถูกไฟไหม้ ข้างฝาบ้านมีแต่รอยไหม้เกรียมข้าพเจ้านึกถึง ภาพปั้นของหลวงปู่ไข่ซึ่งข้าพเจ้า ได้จ้างช่างปั้น ให้เป็นเครื่องเคารพสักการะบูชาได้ถามชาวบ้านแถวนั้นว่าลำจวนแฟนและลูกของข้าพเจ้าไปไหนชาวบ้านก็บอกว่า ภรรยาของข้าพเจ้าถูกตำรวจเรียกสอบสวนข้าพเจ้าก็มาที่สถานีตำรวจ มาถึงก็เห็นภรรยาอยู่ที่โต๊ะโดยมีร้อยตำรวจโทสุขุมปิ่นแสงซึ่งเป็นนายตำรวจร้อยเวร ข้าพเจ้าก็ทำความเคารพ นายตำรวจก็ถามถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าที่บ้านข้าพเจ้ามีอะไรบ้างข้าพเจ้าก็บอกว่า มีภาพปั้นของหลวงปู่ไข่ ซึ่งได้คุ้มครองช่วยปกป้องรักษาให้มีแต่ความสุขความเจริญ ท่านผู้ฟังที่รัก ที่มีเหรียญหลวงปู่ไข่ก็ควรเก็บรักษาไว้ อย่าให้สูญหายเพราะเป็นเหรียญที่มีประสิทธิภาพ จัดลำดับได้ว่าเป็นเหรียญที่เป็นเครื่องรางของขลังและอยู่คงกระพันชาตรีดังเรื่องราวอาถรรพ์ อันมหัศจรรย์ที่ข้าพเจ้าได้พบเจอมาแล้ว ปัจจุบันเหรียญหลวงปู่ไข่ เป็นเหรียญ ที่แพงที่สุด เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ราคา พระเหรียญที่แพงที่สุด อยู่ในโลกอยู่ที่30 ล้านบาท ราคานี้ณเมื่อปีพ.ศ.
2557 ถือได้ว่าแพงสุดๆในบรรดาเหรียญพระสงฆ์เนื้อทองแดง ซึ่งเหรียญหลวงปู่ไข่ วัดบพิตรพิมุขรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2473 และพระปิดตาหลวงปู่ไข่จะขึ้นชื่อว่าสุดยอดของความแพง คืออยู่ในหลักล้านทั้งสิ้น ซึ่งสร้างไว้กลายเป็นตำนาน เหรียญพระสงฆ์เหรียญพระเกจิอาจารย์ ที่ได้รับความนิยมเทียบเท่าหรือสูงกว่าเหรียญเบญจภาคีพระสงฆ์ที่เคยจัดลำดับไว้ในอดีต เช่น เหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว ฉะเชิงเทรา เหรียญหลวงพ่อคง วัดซำป่างาม ฉะเชิงเทรา เหรียญหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือ เหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ และเหรียญสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดเทพศิรินทราวาส เป็นต้น แต่มีเหรียญหนึ่งที่ถือว่าแพงสุดๆในบรรดาเหรียญพระสงฆ์ทั้งหมด และก็ไม่ได้จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญพระสงฆ์ด้วย พระเหรียญที่แพงที่สุดเหรียญนั้นคือเหรียญหลวงปู่ไข่ วัดบพิตรพิมุขหรือวัดเชิงเลน กรุงเทพมหานคร สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2473 สันนิษฐานว่าสร้างเหลืออยู่ไม่เกิน 70 เหรียญ ในหนังสือที่อาจารย์ไพฑูรย์ที่ท่านเขียนเมื่อปีพ.ศ. 2520 ท่านระบุว่ามี 108 เหรียญ แต่เซียนยุคนี้บอกมีเพียง 70 เหรียญ ประวัติหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน กรุงเทพมหานคร หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ท่านเป็นชาวแปดริ้ว เกิดที่ตำบลท่าไข่ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2400 โยมบิดาชื่อกล่อม โยมมารดาชื่อบัว เมื่อท่านอายุได้6 ขวบ โยมบิดาได้นำท่านไปฝากกับหลวงพ่อปาน วัดโสธร เพื่อให้เรียนหนังสือ ต่อมาจึงได้บวชเป็นสามเณรและได้ฝึกหัดเทศน์จนมีชื่อเสียงในทางเทศมหาชาติ เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพ หลวงปู่ไข่จึงได้เดินทางไปอยู่กับพระอาจารย์จวงวัดน้อย อำเภอพัฒนนิคม ชลบุรี จนท่านอายุได้15 ปี พระอาจารย์จวงก็มรณภาพลง ท่านจึงเดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหงส์รัตนาราม บางกอกใหญ่ เรียนพระปริยัติธรรมอยู่3 ปี แล้วจึงย้ายไปอยู่กับพระอาจารย์เอี่ยม วัดลันดาน สมุทรสงคราม หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ได้ศึกษาพระธรรมวินัย และพระปริยัติธรรมจนอายุครบบวช จึงได้อุปสมบทที่วัดลันดาน โดยมีพระอาจารย์เนตรวัดบ้านแหลม เมืองสมุทรสงคราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เอี่ยมวัดลันดาน เมืองสมุทรสงคราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ผู้วัดบางกะพร้อม เมืองสมุทรสงคราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นท่านก็ได้ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐาน กับพระอาจารย์รูปหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วจึงกลับมาอยู่ที่วัด ลัดดานอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ไข่ท่านออกธุดงค์เป็นประจำทุกปี ท่านออกธุดงค์อยู่ได้15 ปี เวลาท่านธุดงค์ผ่านไปที่ใด ถ้ามีคนทุกข์ยากหรือเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็ช่วยรักษาให้โดยตลอด เกียรติคุณของท่านเป็นที่รู้จักกันมาจนถึงกรุงเทพ จึงมีผู้มานิมนต์ท่านให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบางยี่เรือ1 พรรษา แล้วท่านก็ออกธุดงค์ไปในป่าอีก ต่อมาท่านจึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพ และเห็นว่าวัดบพิตรพิมุขหรือวัดเชิงเลน เป็นวัดที่เงียบสงบดี ท่านจึงได้เข้ามาจำพรรษา อยู่ที่วัดบพิตรพิมุขตลอดมา ระหว่างที่ท่านอยู่ที่วัดนี้ ท่านก็ได้สอนพระกรรมฐานแก่พระภิกษุสามเณรและฆราวาสเสมอมา นอกจากนี้ก็ยังได้ช่วยรักษาผู้ที่เจ็บป่วยไข้ได้ทุกข์มาตลอดอย่างมากมาย ทั้งยังได้บอกบุญแก่ญาติโยมให้ช่วยสร้างพระพุทธปฏิมากร ซ่อมแซมพระพุทธรูปของเก่าที่ชำรุด สร้างพระไตรปิฎกและปฏิสังขรณ์ ซ่อมแซมกุฏิภายในวัด จนเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ ชื่อเสียงของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นั้นโด่งดังมาหลายทศวรรษแล้ว เพราะเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างพระปิดตา เนื้อผงคุกรักที่มากด้วยพุทธคุณ และเหรียญรูปเหมือนมีค่านิยมสูงในวงการพระเครื่อง นอกจากนี้ยังมีพระอรหังกีบบัวเคลือบและไม่เคลือบ เครื่องรางเช่นตะกรุด ผ้าประเจียด และรูปถ่าย แม้หลวงปู่ไข่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นเพียงพระหลวงตาประจำวัด แต่การปฏิบัติและกิตติคุณของท่านเป็นที่เลื่องลือว่าทรงวิทยาวรคุณ เป็นพระวิปัสสนาที่มีชื่อเสียง และมีคุณธรรมสูงเป็นที่ยอมรับในหมู่นักปฏิบัติธรรม เมื่อครั้นที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นอกจากจะเป็นผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติแล้ว ท่านได้สร้างพระแจกให้ลูกศิษย์และผู้ที่มานมัสการท่าน เพื่อนำไปบูชาให้เกิดเป็นสิริมงคลอีกด้วย ปรากฏว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนที่ท่านแจกไปนั้น เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าเด่นในด้านเมตตาคงกระพันมหาอุด และดีพร้อมไปเสียทุกอย่าง หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย มีจิตสุขุมเยือกเย็น ประกอบด้วยเมตตากรุณา มีจริยวัตรอัธยาศัยเรียบร้อย เคร่งครัดในทางสัมมาปฏิบัติ เป็นที่เคารพนับถือแก่บรรดาศิษย์และผู้ที่รู้จักคุ้นเคยทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเป็นอันมาก หลวงปู่ไข่เป็นพระที่สมถะใฝ่สันโดษ เจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นนิจ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร บรรดาศิษย์ของหลวงปู่ไข่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มาหาหลวงปู่ไข่ ก็จะแนะนำให้ไปซื้อยามาเสกให้กิน เมื่อมีเวลาว่างหลวงปู่ไข่ก็จะสร้างพระตะกรุดธงและเหรียญออกมาแจกจ่ายแก่บรรดาศิษย์ หลวงปู่ไข่ท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2475 ด้วยวัย 74 ปี พรรษาที่ 54 นับถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลา 84 ปีแล้ว แต่ความเชื่อความศรัทธาในบารมีแห่งตัวท่านผ่านวัตถุมงคลของท่านยังคงอยู่ในความทรงจำและความรู้สึกของลูกศิษย์อยู่เสมอ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เหรียญพระที่มีราคาแพงที่สุด นายอรรถวัฒน์ สิริสิทธิธงชัย หรือบอยท่าพระจันทร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเหรียญพระคณาจารย์ของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย อธิบายให้ฟังว่าปกติแล้วถ้าเหรียญวงรีรูปไข่ การสร้างเหรียญตั้งแต่ปีพ.ศ. 2460 ถึง 2480 ประมาณ 98% จะเป็นเหรียญชนิดหูเชื่อม แต่ความพิเศษของเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่นนี้ แม้จะสร้างในปีพ.ศ. 2473 กลับเป็นเหรียญหูในตัว เข้าใจว่าจำนวนการสร้างที่น้อย ประมาณการว่ามีการสร้างเหรียญรุ่นนี้เพียง 70 เหรียญเท่านั้น สร้างตามอายุ ในกรณีการสร้างเหรียญปั๊มข้างกระบอก ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่มีการสร้างในหลักร้อยเหรียญขึ้นไป ในการผลิตเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญข้างเลื่อยชนิดหูในตัว เหรียญที่เลื่อยเผื่อหูสำหรับเจาะรูภายหลัง โดยเหรียญและหูเชื่อมจะทำมาพร้อมๆกัน ในอดีตนักเลงพระบอกต่อๆกันว่า เป็นเหรียญหูเชื่อม เหรียญกับหูเชื่อมทำคนละครั้งมาเชื่อมต่อกันภายหลัง สันนิษฐานว่าเซียนไม่อยากเปิดเผยจุดสำคัญ ส่วนนี้อาจจะเป็นได้ว่าเซียนต้องการซื้อเก็บไว้เอง ขณะเดียวกันอาจจะมีความรู้เรื่องเหรียญมากพอ ส่วนเหตุผลที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้มีราคาค่านิยมสูงมาตั้งแต่อดีตนั้น บอยท่าพระจันทร์บอกว่าเนื่องจากได้รับการถ่ายทอด จากนักเลงพระยุคก่อนๆว่า เป็นเหรียญในตำนานใครได้ครอบครองถือว่าเป็นสุดยอดของคนเล่นพระเหรียญ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่แปลกมาก แม้ว่าไม่มีใครกล่าวถึงประสบการณ์ การรวมทั้งการเช่าซื้อ ก็เกือบจะไม่มีข่าวในวงการเลย ครั้งสุดท้ายมีการเช่าซื้อกันเมื่อปลายปี 2511 ในราคาสูงถึง 5 ล้านบาท แม้ว่าเป็นเหรียญเก่าราคาแพงที่ผ่านการใช้งานมา ชนิดที่เรียกว่ามองหรือแยกไม่ออกว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ ราคาขายไปประมาณ 300,000 บาท เหตุผลหนึ่งที่มีคนกล้าเช่าในราคาสูง เพราะว่าถ้าเป็นคนเล่นเหรียญพันธุ์แท้ต้องมีเหรียญหลวงปู่ไข่ด้วย การทำปลอมนั้นมีทั้งหูในตัวและหูเชื่อม แต่ฝีมือการทำปลอมยังห่างไกลมาก เพราะไม่มีเหรียญแท้ไปเป็นแบบเรียกว่าเก๊ดูง่าย ตลอดเวลาที่อยู่ในวงการพระมานาน เคยเห็นเหรียญหลวงปู่ไข่ที่หมุนเวียนอยู่ในตลาด พระเครื่องและหนังสือพระเพียง4เหรียญเท่านั้น นอกจากเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่นแรก ซึ่งเป็นรุ่นเดียวนั้นยังมีพระปิดตาหลวงปู่ไข่ที่มีการแสวงหาในราคาหลักล้านบาท แต่ก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับพระอรหังกีบบัว หลวงปู่ไข่ค่านิยมอยู่ในหลักพันปลายๆเท่านั้น เข้าใจว่าจำนวนการสร้างมีมากนั่นเอง บอยท่าพระจันทร์กล่าวว่า ด้านนายพยัคฆ์คำพันธ์นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยบอกว่า จริงๆแล้วเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผงคุกรักแพงทุกองค์คือ 1. พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี 2. พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี 3. พระปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนหรือวัดบพิตรพิมุข กรุงเทพมหานคร 4. พระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี และ 5. พระปิดตาหลวงปู่จีน วัดท่าลาด จังหวัดฉะเชิงเทราหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ท่านเป็นพระที่สมถะรักสันโดษมีความเมตตาต่อสานุศิษย์ทุกคน แม้กระทั่งเหล่าเจ้าขุนมูลนายในสมัยนั้น ก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับท่าน พระเครื่องราคาแพงที่สุดในประเทศไทย อย่างไรก็ตามแม้ว่าเหรียญหลวงปู่ไข่และพระปิดตาหลวงปู่ไข่จะขึ้นชื่อว่าสุดยอดของความแพงคืออยู่ในหลักล้านบาท แต่ยังมีพระดีราคาถูก พระเครื่องที่มีพุทธคุณไม่แพ้กันคือ พระกีบบัวอรหังซึ่งเป็นเหรียญที่หลวงปู่ไข่สร้างไว้เมื่อประมาณปีพ.ศ.
2470 ซึ่งสร้างพระอรหังกลีบบัว รูปไข่ ไว้แจกโดยตรง เป็นว่าพระใช้งานจำนวนมากหน่อย ปัจจุบันยังพอหาได้ไม่ยากนัก พระอรหังกลีบบัวหลวงปู่ไข่ สวยๆ ก็มีอยู่ในราคาหลักหมื่น แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในราคาหลักพันครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่ไข่ และเหรียญหลวงปู่ไข่ และเหรียญพระปิดตา หรือเหรียญพระอรหังกลีบบัวของหลวงปู่ไข่ ที่ Tee Review ได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกับคลิปต่อไปของ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ